ดูเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นดูจะเป็นเรื่องขนมไหมเนี่ย เป็นเรื่องขนมเลย <laughs> น้องรอก่อนก็ได้ครับ จอดอยู่นี่ก่อนก็ได้ รอดูเพื่อนก่อน โอ้ยแน่นอนเว้ยแน่นอนแน่นอน Traction Navara มาโอ้ย โอ้โห ไม่เสียชื่อเจ้าถิ่นไม่เสียชื่อเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น <laughs> ต้องลงไปตั้งใหม่ น้องนี่ ล้อขวาต้องอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ไม่งั้นติดพอรถเตี้ย ดูร่องรอยนี่ ผมสไลด์ โอเค โอเค คืน มายาวเลย ได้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  ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้ ได้ได้ มามามา มามามา ล้อหลังไม่ยอมขึ้น ครับกดก่อนกดไว้กดไว้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โยกโอเค ได้แล้วได้แล้วขึ้นเลยพวงมาลัยซ้ายหน่อยพวงมาลัยซ้ายหน่อย พวงมาลัยซ้ายอีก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 พอแล้วขึ้นเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้ว พอแล้ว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  แน่นอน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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห แน่นอนแน่นอนโอ้โห traction โหด ยาวเลยยาวเลยน้องยาวเลย
ดับเครื่องทำไมล่ะ
กดไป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  โซ่ต้องมาแล้วเนี่ย
ลากลาก เบรกมือ
อยู่ในร่องเลยอยู่ในร่องเลย
เสร็จหักซ้ายครับหักซ้ายหักซ้าย
อยู่ในร่องเลยรอดรอด โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้ ถอยมาถอยมา โอเคกด ไปขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วไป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 อย่างนั้นแหละไปอย่างนั้นแหละไปไปไปโอเค เก๋าเก๋าเก๋า
รถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านขึ้นไปอีกหนึ่งคันครับ
ตะกี้เขาจอดกินลมชมวิวครับน้าอ้วน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย